เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนด้วยนะครับ ผมอยู่กับผม Rerabeam นะครับผมและในวันนี้เราก็อยู่ในเกม Ragnarok M Classic กันนะครับผมแล้ววันนี้ก็คือจะมาพูดถึงเรื่องการเก็บเลเวลกันต่อแล้วนะครับ ที่เราได้ค้างคากันไว้นะครับ ที่เลเวลประมาณ ห้าสิบ ที่เขียนไปนะครับผมก็คือการตีมังกรเขียวนี้นะครับนะถึงเลเวลประมาณ สี่สิบแปด ห้าสิบ เนี่ยได้เลยนะครับผมจริงๆอยู่ที่ประมาณ สี่สิบแปด นี่แหละครับผมนะตรงนี้นะครับผมนะแล้วเราก็ไปตีตัวต่อไปนะครับผมครั้งนี้ผมจะบอกเป็นตัวตัวแล้วนะครับ บอกกันเป็นโชะโชะโชะเลยดีกว่านะครับไปที่ตัวต่อไปเลยนะครับ หลังจากที่เราเลเวล สี่สิบแปด แล้วนะครับผมนะแล้วก็เราจะไปเลเวลตรงไหนได้นะครับ เราจะเวลที่พังนะครับผมนะพังเนี่ยจะอยู่ตรงไหนนะครับผมจะอยู่ที่นี่นะครับผมนะเมืองอัลเดบารันนะครับผมที่นี่จะเป็นที่ที่ทำให้เราเวลได้อยู่อีกสักพักใหญ่ๆเลยนะครับผมวิธีการจะไปเนี่ยก็จะไปที่คาฟ้านะครับผมเนี่ยคาฟ้าตรงนี้เลยนะครับเนี่ยจริงๆทุกๆที่เนี่ยมีได้หมดนะครับไปคาฟ้าแล้วก็กด teleport แล้วก็ไปที่อาเดบารัน นี่ครับมาจริงๆผมก็อยากจะสอนวิธีการดูอีกรอบอีกวิธีหนึ่งด้วยนะครับนะเวลาเราจะไปดูที่คาฟ้านะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะหาคาฟ้ากันนะครับมันจะมี อะไรบ้างนะครับให้เราว้าไปนะครับอันนี้เป็นอีกหนึ่งที่ที่ทำให้เราดูได้ง่ายขึ้นนะครับวิธีการดู เอ็น พี ซี นะครับนี่ว่าดู เอ็น พี ซี นะครับ แล้วกดไปที่คาฟ้านะครับคาฟ้า staff นะครับ นี่เราจะพาเดินไปที่คาฟ้าเลยครับ บริการจุด teleport นะครับ นี่เราก็จริงๆเราสามารถรู้ได้เลยนะว่าเราจะเลเวลที่ประมาณที่เลเวลเท่าไหร่ นะครับผมตรงนี้อย่างเช่นก็บวกไปสี่สิบอย่างที่ผมบอกนะครับก็จะมีตรงนี้เลยนะครับมาที่เมืองอาเดบารันนะครับเลเวลเก้าสิบแปดถึงหนึ่งร้อยเก้านะครับที่ monster อยู่นะครับนี่จะมีอีก map หนึ่งด้วยนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่ถือว่าเรามาที่อาเดบารันแล้วนะครับเพื่อที่ไปหาพังนะครับไปที่ warp ตรงกลางเลยครับ warp ตรงกลางนี้ก็จะมีพังอยู่นะครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นที่เวลที่มีให้หลายๆหลายๆตัวนะครับให้เราเวลได้ยาวๆไปจนถึงเลเวลหกสิบเจ็ดเลยนะครับจากสี่สิบแปดนะครับเวลยาวไปถึงหกสิบเจ็ดเลย พอมาถึงแล้วนะครับนี่พังก็จะอยู่อย่างนี้เลยนะครับอยู่ที่ชั้นหนึ่งนะครับชั้นหนึ่งเนี่ยจะมีทั้งหมดสามตัวที่เราตีได้นะครับพังแล้วก็ Black Witch นะครับแล้วก็ Bathory นะครับโดยที่พังเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยนะครับที่ตีตีอยู่เนี่ยเราจะตีได้ตั้งแต่เลเวลที่ สี่สิบแปดถึงห้าสิบ นะครับผมพอเราถึงเลเวลห้าสิบแล้วเราก็ขยับไปตีนี่นะครับนะใกล้ๆเลยนะครับก็คือ Black Witch นะครับที่เขาตีอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับเนี่ยหาตีเป็นขบวนตีมันได้เลยนะครับเนี่ย Black Witch นะครับเราก็ตี Black Witch ได้ถึงเลเวลห้าสิบสองนะครับจากห้าสิบไปห้าสิบสองนะครับแล้วว่าพอถึงห้าสิบสองปุ๊บเราก็ตีใกล้ๆเหมือนกันนะครับเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ไปเลยเป็นกลุ่มเป็นก้อนนะครับกระเถิบไปอีกหนึ่งขั้นก็คือบาโทรี่นะครับผมเนี่ย ก็ตีได้นะครับห้าสิบสองนะครับไปถึง ห้าสิบแปด นะครับ ตรงนี้คือจะยาวๆไปเลยไปถึง ห้าสิบแปด นะครับผมตีไปได้ถึง ห้าสิบแปด เลยนะครับ ก็คือกระเถิบอยู่แถวๆนี้แหละครับนะ ตีแบ็กวิทตีบาโทลี่นะครับ เอาเป็นว่าเราสามารถอยู่ตรงนี้ได้นะครับ ตั้งแต่ สี่สิบแปด ไปถึง ห้าสิบแปด นะครับ เป็น สิบ เลเวลนั่นเองนะครับ แล้วพอเราไปถึงเลเวล ห้าสิบแปด แล้วนะครับ ไม่ว่าด้วยวิธีการของการทำ quest board หรือทำ quest หลักนะครับผมนะ มาถึง ห้าสิบแปด แล้วเราก็ย้ายไปนะครับ ไปถึง ห้าสิบเก้า นะครับ เราไปตี Orc Lady ได้เลยนะครับนะ เมื่อเราถึง ห้าสิบเก้า แล้วนะครับ ตีบาโทลี่ถึง ห้าสิบเก้า นะครับ นะ Orc Lady นะครับ ก็จะอยู่ที่เดียวกันนะครับ แต่อยู่ลึกลงไปอีกนะครับผมนะ อีก สอง ชั้นนะครับ วิธีการไปนะครับ ก็นี่ครับ เดินไปได้เลยนะครับ จริงๆกดเดินอย่างนี้ได้นะ นี่ครับ นี่ แล้วก็นี่ แล้วก็ไปเลยนะครับ มันก็จะเดินไปยังตรงนี้นะครับนะ สายล่างนะครับ วิธีการเวลนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอยากให้ถึงเวลวันแรกนะครับ ก็เดินตาม พอเราเวลยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย เราก็ตีมอนตามที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ จนมาถึงเลเวล สี่สิบ กว่าๆนะครับ เราก็ทำการเปลี่ยนอาชีพนะครับ พอเปลี่ยนอาชีพเสร็จปุ๊บทำ quest เปลี่ยนอาชีพปุ๊บจะเวล สี่สิบสอง ใช่ไหมครับ ก็มาตีมังกรเขียวนะครับ แล้วก็ไล่ตีตามที่ผมบอกเลยนะครับ ตีมังกรเขียว ตีพัง ตีแบ็กวิทนะครับ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะมี quest หลักเด้งขึ้นมาแล้วนะครับ ประมาณนี้เราก็สามารถทำ quest หลักได้นะครับ ถ้าเกิดว่าเน้นวันแรกนะ อืม แล้วก็ทำ quest หลักแล้วก็มาตีบาโทลี่ต่อ แล้วก็ตี Orc Lady ก็จะเป็นอันจบวันแรกแล้วนะครับ นี่ก็คือถ้าเกิดว่าจะแน่นๆเลยนะครับ ให้ถึงที่สุดนะครับ แต่ที่วิธีการจะถึงประมาณเลเวลเจ็ดสิบวันแรกเนี่ย เราต้องมีเซต อี เอ็กซ์ พี นะครับ เติมตั้งแต่วันแรกนั่นเองนะครับ เติมเซนนี่ซื้อเซต อี เอ็กซ์ พี นะครับ มาตั้งแต่วันแรกนะครับ ทำให้เราเนี่ยไปเวลได้ไกลมากกว่าเดิมอีกนะครับ นี่นะครับ นี่ก็คือ Orc Lady นะครับ หลังจากที่เราตีบาโทลี่เสร็จแล้วนะครับ ก็มาตี Orc Lady กันนะครับ Orc Lady เนี่ยได้ยาวๆเลยนะครับ จนถึง หกสิบห้า นะครับ จาก ห้าสิบเก้า มาถึง หกสิบห้า นะครับ ก็ต่อคิวตีกันไปนะครับ นี่พอถึง หกสิบห้า แล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะเป็นการเสร็จสิ้นสำหรับดันนี้แล้วนะครับ ผมในเมืองนี้นะครับ เราก็จะย้ายสถานที่กันแล้วนะครับ สถานที่ต่อไปนะครับ ที่เราจะเวลนะครับ ก็คือ หกสิบหก นะครับ เราจะไปที่จูโน่กันนะครับ ไปตีตุ่นมาตินนะครับ หกสิบหกถึงหกสิบเจ็ด นะครับ จูโน่เนี่ยเราจะตีจนถึงเลเวล เจ็ดสิบสาม นะครับ จะตีตัวอะไรบ้างก็ไปดูกันได้ วิธีการเดินทางนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดินไปหาคาฟ้านะครับ แล้วก็ warp ไปที่จูโน่นะครับ นี่ฮะ ไปครับ นี่ครับ จริงๆก็เห็นทุกอย่างนะครับ
お手伝いしますよ。
ไป ไปที่จูโน่นะครับ จูโน่เนี่ยจะอยู่แบบข้างล่างเลยนะครับ นี่ แล้วก็ไปเลยครับ นี่ครับ มาติน พวกมาตินกับ Geographer ที่เราจะต้องตีนะครับ จะอยู่ล่างจูโน่นั่นเองนะครับผม ลงไปได้เลย นี่ครับ ก็มาถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะมีมาตินกับมี Geographer อยู่นะครับ โดยที่มาตินเนี่ย เราจะตีได้ตั้งแต่เลเวล หกสิบหก นะครับ ถึง หกสิบเจ็ด นะครับ เนี่ย ตีได้เลยนะครับ ตีไปนะครับ แล้วก็พอถึง หกสิบเจ็ด แล้วเนี่ย หกสิบเจ็ด หกสิบแปดเนี่ยพอตีหกสิบหกถึงหกสิบแปดใช่ไหมครับเราก็มาตีที่ Geographer ต่อได้เลยนะครับผมเนี่ยอยู่ข้างๆกันเลยนะที่เขาตีกันอยู่ Geographer ก็คือจะเป็นต้นไม้นะครับผมเขาตีกันอยู่นะครับก็จะอยู่ map ล่างจูโน่นี้จนถึงเลเวลเจ็ดสิบสามนะครับตี Geographer ถึงเลเวลเจ็ดสิบสามนะครับเราก็จะเปลี่ยนที่กันแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปได้หลายที่นะครับจริงๆไปได้หลายที่ตั้งแต่ตอนแรกเลยนะครับแต่ที่ที่เขาจะนิยมสถานที่ต่อไปนะครับก็คือดูราฮานนะครับไปตีดูราฮานกันนะครับส่วนวิธีการจะไปดูราฮานนะครับนะก็ทำการย้าย map นะครับอันนี้ก็คือจะเป็นการย้าย map อีกแล้วนะครับย้าย map ไปที่นิฟเฮมนะครับนะเดี๋ยวผมจะพาไปที่นิฟเฮมกันนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ บริการ teleport ครับแล้วก็เหมือนเดิมครับนิฟเฮมครับ นี่จูโน่แล้วก็นิฟเฮมเนี่ยใกล้ๆมันก็ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไปที่นิฟเฮมเลยพอถึงนิฟเฮมแล้วเนี่ยครับเราก็เดินไป warp ล่างเหมือนเดิมนะครับนะส่วนใหญ่ก็อยู่แถวๆนี้แหละ นะครับ นี่ก็คือ map ที่เราจะเดินทางไปกันนะครับเนี่ยข้างนิฟเฮมกันนะครับอยู่ซ้ายนะจริงๆใน map นี้เห็นอยู่ซ้ายนะแต่จริงๆเราเดินมามา warp ล่างนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมถึงเดินล่างแล้วโผล่ซ้ายนี่ครับตีดูลาฮานครับนะ ดูลาฮานเนี่ยก็จะอยู่แถวแถวโซนนี้แหละครับนะ มาหาได้นะนี่ครับเนี่ยจะเห็นดูลาฮานแล้ว เราก็ขึ้นขบวนตีกันได้นะครับดูลาฮานเนี่ยจะให้ เอ่อ job เยอะเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าช่วงที่เรามาตีดูลาฮานได้แล้วเนี่ยแปลว่าเป็นช่วงที่เราเนี่ยเปลี่ยนคลาสแล้วนะครับเป็น high class แล้วดังนั้น job เราจะขาดนะครับเราก็มาตีดูฮาดูฮาลานนี่แหละครับดูฮาลานคืออะไรว่าดูลาฮานนะครับมาจนถึงเลเวลแปดสิบสามนะครับนะให้ถึงเลเวลแปดสิบสามเราถึงจะย้ายที่อีกรอบหนึ่งนะครับโดยที่ที่สุดท้ายที่ตอนนี้ที่ผมจะมานำเสนอนะครับก็คือที่ Red Tail นะครับก็คือเงือกแดงนั่นเองนะครับตีไปได้เลย นะครับไปถึงเลเวลที่เท่าไหร่นี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะเพราะว่าผมเพิ่งเลเวลเจ็ดสิบเก้านะครับยังไม่ดูตัวละครตัวมอนต่อไปเลยนะครับว่าจะตีมอนไหนนะครับส่วนวิธีการมาเงือกแดงนะครับจะต้อง teleport ไปที่อันโนเรียมนะครับตอนแรกเราอยู่ที่อาณาจักรมิดเกตใช่ไหมครับกดมาที่อันโนเรียมครับแล้วก็ไปรั่วหยางนะครับไปรั่วหยางเลย นะครับนี่แต่จริงๆก็ไม่พ้นตีในโซนนั้นเหมือนเดิมนะครับจริงๆก็อยู่ประมาณนั้นได้อีกพักใหญ่ๆเลยนี่นะครับจำไว้เสมอนะครับนี่ แล้วก็มาที่ warp กลางนะครับการจะไปเมืองใต้น้ำ นะครับของรั่วหยางนะครับนี่อยู่ที่ warp กลางเลย นี่ครับพอมาถึงแล้วเนี่ยรอบๆนี้เราก็จะฟาร์มได้เลยนะครับผมเนี่ย เราจะมาฟาร์ม นางเงือกนะครับเงือกแดงเหรอเขาเรียกว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับเนี่ยนี่คือจะเป็นที่สุดท้ายของคลิปนี้นะครับที่ผมจะมาแนะนำกันนะครับเป็นอันจบที่ประมาณแปดสิบสามนะครับเนี่ยนี่ครับก็ตีได้เลยนะครับเนี่ยจริงๆก็แวะมาตีเนี่ย นะครับนี่เงือกแดงนะครับมาดูได้นะครับว่าจะตีตัวไหน จริงๆก็เปิดตามที่ผม บอกได้นะครับคือ Database Monster นะครับแล้วก็บวกเลเวลไปว่าเราจะตีห่างกันกี่เลเวลนะครับถ้าจะเอาละเอียดก็ทุกๆเลเวลก็อาจจะมีอยู่นะครับเนี่ย หรืออาจจะตี Fishman ก่อนก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับนี่จะมีคนมาตีแล้วนะครับนี่ นะก็มีมาแล้วเหมือนกันนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมนะที่การเก็บเลเวลก็ให้ monster ห่างจากตัวเรา สี่สิบ เลเวลนะครับแล้วก็ระหว่างที่เรากำลังคิดนะครับว่าเราจะตีมอนก่อนหรือจะเก็บเลเวล quest ก่อนหรือจะทำอะไรก่อนนะครับสำหรับผมเนี่ยพอวันหนึ่งนะครับเข้ามาวันหนึ่งเนี่ยผมเนี่ยจะทำการฟาร์ม stamina ให้เสร็จก่อนนะครับแล้วก็ค่อยไปเดิน quest หลักนะครับเพราะว่าบางทีเนี่ย quest หลักของเราเนี่ยมันจะไปให้เราเนี่ยตี monster ที่ได้ เอ็กซ์ พี น้อยๆนะครับแล้วก็จะทำให้เสีย stamina โดยใช่เหตุนะครับอย่าลืมเปิดปิดโซ่ด้วยนะครับผมแล้วก็นั่นแหละครับฟาร์ม stamina เสร็จถึงค่อยไปทำ quest นะครับแล้วก็ board quest board เนี่ยนะเป็นสิ่งสุดท้ายนะครับที่เราจะทำกันนะครับนะ quest board นะอย่าทำแรกๆนะครับนะไปทำเป็นสิ่งสุดท้ายที่สุดนะฮะ quest board นะครับผมแล้วก็อาจจะมีข้อสงสัยนะครับในการบริหารนี่ครับสิ่งที่เรียกว่าระยะเวลาในการเล่นนะครับระยะในการเล่นเนี่ยของเราเนี่ยจะรีทุกๆตีห้านะครับไม่ใช่รีเต็มสี่ร้อยแปดสิบนะจะเพิ่มให้ทุกๆวันวันละหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับผมสูงสุดที่สี่ร้อยแปดสิบ นั่นเองนะครับดังนั้นเราต้องบริหารดีๆนะครับส่วนตัวผมเนี่ยขอให้แนะนำว่าให้เผื่อไว้สำหรับในการลงดันเค้กนะครับผมแล้วก็นี่นะครับนะตีบอสนี่นะครับเรียกว่าอะไรไม่รู้นะครับ Chaotic Invasion นะครับอันนี้นะครับจะได้ของบอสนะครับของมีมูลค่ามากนะครับแล้วก็ถ้าเอาไม่ไม่เอามาขายก็เลือกตัวที่เราจะสู้นะครับผมก็เพียงเท่านี้นะครับสำหรับสาระในวันนี้นะครับเอ้ยสำหรับที่เก็บเวลในวันนี้นะครับผมนะถ้ามีตรงไหนผิดพลาดประการใดตรงไหนเฮ้ย ถ้ามีข้อตรงไหนที่ผิดพลาดประการเอ้ย อะไรเนี่ยถ้ามีตรงไหนที่ผิดพลาดนะครับก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมนะเข้ามาเสริมกันได้นะครับขอบคุณมากจริงๆนะครับที่เข้ามารับชมจนถึงจุดๆนี้นะครับผมก็ไม่ใช่ pro player ขนาดนั้นนะครับก็มาเล่น rom เวอร์ชันนี้ก็ นะครับครั้งแรกนะครับผมนะแล้วก็มีอะไรแนะนำก็แนะนำกันได้นะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับจะเป็นคลิปอะไรก็มารับชมกันได้นะครับติดตามกันไว้ได้นะครับขอบคุณมากจริงๆที่รับชมถึงจุดๆนี้นะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย